สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับผมยังอยู่ที่จังหวัดน่านครับ คุณแม่จันทร สาวน่านของเรา พามาที่นี่ครับ นี่ฮะ ด้านหลังผมนี่นี่คือประตูของวัด วัดศรีกู่เสี้ยวพระธาตุเจ้าชัยชนะ แต่ว่า เอ่อ แม่จันทรของเราบอกว่าชื่อวัดเชียงรายนะ อืมทีนี้ผมอยู่ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าวัดครับ แล้วก็มีศิลปะเป็นไม้แกะสลักนะ เป็นไม้แกะสลักรูปนักรบก็เลยมาเก็บภาพให้เพื่อนๆดูครับอันนี้เขียนว่าแสนหาร อันนี้เมื่อกี้ที่ ผมยืนด้านหลังผมคือเขียนข้างล่างว่าพญาด่าน นะครับ วัดนี้เมื่อกี้ทางด้านนอกตรงนู้นตอนขับรถเข้ามา เห็นเรือ ซึ่ง แม่จันทรบอกว่ามีพิพิธภัณฑ์เรือนะครับเดี๋ยวจะย้อนออกไปดู แต่ตอนนี้ให้เพื่อนมาดูบริเวณของวัดก่อนนะครับ ทางด้านนี้นะครับเป็น แม่น้ำน่านนะ เราเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ทางด้านนี้เป็นองค์พระพระธาตุเจดีย์ สวยงามสีขาว มียอดฉัตร นี่ครับ อืม อ่ะเดินมาดู ด้านในครับ ครับเพื่อนๆครับเราเดินเข้ามา ผมก็สงสัยว่าป้าย แม่แม่แม่จันทรก็บอกวัดเชียงราย แต่เมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นผมพูดใช่ไหมฮะ บอกว่า ไม่มีคำว่าวัดเชียงรายตรงประตูที่เป็นซุ้มประตูข้างด้านหน้าเนี่ยเขียนว่าวัดกู่เสี้ยวซึ่งตรงกับป้ายอันนี้ครับพระอาจารย์ครับสวัสดีครับเจอพระอาจารย์พอดี
เจริญพรเจริญพร
<laughs> ผมก็งงพอมาถึงตรงนี้เนี่ยมาถึงเห็นป้ายของกรมศิลปากร มีความสนใจเป็นอย่างมากครับพระอาจารย์จะขออนุญาตขอความรู้ ขอความรู้เกี่ยวกับตกลงวัดกู่เสี้ยวหรือวัดเชียงรายครับพระอาจารย์ครับ
เดิมอย่างนี้นะโยมนะ ต้องขอเจริญพรว่าวัดกู่เสี้ยว กับวัดเชียงราย
อืม
บอกเนิ่นๆว่าไม่มีความเกี่ยวข้อง
อืม
ผูกพันกันใดๆทั้งสิ้น
จ้ะ
วัดกู่เสี้ยวตั้งอยู่ในพื้นที่ของบ้านเชียงรายตำบลดู่ใต้
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดน่าน โดยคนทั่วไปเขาจะตีรวมโดยไม่รู้หลักของพระพุทธศาสนาเขาคิดว่าวัดกู่เสี้ยวนี้เป็นสมบัติของวัดเชียงรายบนที่อยู่ที่โยมเข้าใจแบบนั้น
อืม อืม ฮะ
เหมือนกับที่โยมแม่แนะนำมาว่าวัดเชียงรายแต่ความจริงแล้ววัดกู่เสี้ยวกับวัดเชียงรายไม่มีความเกี่ยวข้องกัน
ใช่ อืม
ใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่
ดีเลยครับงั้นเดี๋ยวขอความรู้เลยจะได้จะได้เข้าใจกันให้ถูกต้อง
ตามกรมศิลปากรแห่งที่เจ็ดจังหวัดเชียงใหม่มาบูรณะปฏิสังขรณ์
ครับ
อารามร้างของวัดกู่เสี้ยวก็หมายความว่า โบราณสถานแห่งนี้ก่อสร้างในอาณาจักรหลักคำพศสองสามเก้าห้า
อืม อือหือ
สองสามเก้าห้า
ครับผม
ก็แสดงให้เห็นว่าวัดนี้ติดแม่น้ำน่าน
ครับ
ก็อีกสักครู่ถึงจะพาไปดูแม่น้ำน่าน
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้อ่าทางนี้แม่น้ำน่าน
คือวัดนี้ก่ออิฐถือปูน อยู่ท่าบ้านดูก็หมายความว่าท่าน้ำ
ครับ
บ้านดู แต่เป็นภาษาล้านนาที่แปลออกมาแล้ว
ครับ
หมายความว่าวัดกู่เสี้ยวนี่ เดิมทีมีเดิมวัดอยู่แล้วเพียงแค่หนึ่งไร่เศษๆเท่านั้น
ครับ
ในต้นรัชกาลที่ห้าก็เลยสั่งให้ยุบวัดที่
อ๋อ
ไม่พอหกไร่ให้ไปรวมกับวัดดู่ใต้อำเภอเมืองจังหวัดน่าน
อืม ครับ
ภายหลังมาท่านครูบาเคก็คือตุเจ้าเค
ครับ
จังหวัดน่าน ก็ได้มาสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์กับกรมศิลปากรที่เจ็ดจังหวัดเชียงใหม่ก็เลย
ครับ
เปิดวัดกู่เสี้ยวขึ้น เพราะตอนนี้วัดกู่เสี้ยวเป็นที่รู้กันนะในสังคมเมืองบางกอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ ครับ
ชนิดหนึ่งของจังหวัดน่านก็หมายความว่าสมัยก่อนเราจะเห็นว่าอุโบสถเดิมมาทางนี้โยมมาทางนี้
ครับ อ่า
นี่คือซากเดิมของวัดกู่เสี้ยวที่กรมศิลปากร
คือพระอุโบสถ
คือพระอุโบสถตัวพระอุโบสถ
อ๋อ งั้นแสดงว่านี่อายุหลายร้อยปี
ร้อยกว่าปีเกือบสองร้อยปี
ร้อยกว่าปีครับครับ
ทีนี้กรมศิลปากรบูรณะขึ้นมาแต่ก่อนเราจะเห็นซากปรักหักพังและทีนี้ทำไมวัดถึงผินหน้าไปทางทิศตะวันออกแสดงให้เห็นว่าการคมนาคมสมัยโบราณ
ใช่
ไม่ได้ใช้สัญจรทางถนน
เพราะ
สัญจรทางแม่น้ำ
นี่คือแม่น้ำน่านที่เห็นเนี่ยอ่าหลัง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 รั้วพญานาค
นี่คือแม่น้ำน่านที่เราจะพาไป เพราะ ใช่
ใช่ไหมฮะ
นี่ที่เห็นสีขาวๆนี่คือพญานาค
พญานาค
ซึ่งเป็นทางเข้าเขาเรียกว่าประตูพญานาคก็คือประตูที่จะสู่เข้าวัดกู่เสี้ยว
อ๋อ
ในปัจจุบันอ่ะเราไปชมแม่น้ำน่านกัน
ครับครับครับ
เชิญเชิญ
<laughs> พระอาจารย์ขอทราบนามพระพระอาจารย์ก่อนครับคุยกันตั้งนานแล้ว
อ๋ออาตมาชื่อว่าพระครูประหลัดมงคลเมธาวัฒน์
<laughs> อ่าครับ
อ่าอยู่กับเจ้าอาวาสนี่มานาน
ครับ
แต่ว่าก็เป็นการส่งเสริมช่วยเหลือซึ่งกันซึ่งกันในพระพุทธศาสนาหมายความว่ามีความรู้แล้วก็ต้องเผยแพร่ให้ญาติโยมได้ทราบว่า
ครับ อ๋อ
วัดกู่เสี้ยวกับวัดเชียงรายเป็นยังไง
ครับ
คนมักจะเข้าใจเหมือนโยมพูดนี่แหละว่า
ใช่ครับ
วัดเชียงรายกับวัดกู่เสี้ยวมีความสัมพันธ์กันยังไงก็ต้องบอกในหน้าที่นี้ว่าวัดเชียงรายคือวัดข้างบนนู่น
อืม ครับ
ตั้งอยู่ในบ้านเชียงรายตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองจังหวัดน่านแล้ววัดกู่เสี้ยวนี่ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองจังหวัดน่านเหมือนกัน
อืม เหมือนกัน
แต่ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น
แล้วแล้วใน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 ขณะนี้ในขณะนี้เป็นวัดกู่เสี้ยว
อะไรกับวัดเลย เต็มตัว
เต็มตัวแล้ว
ก็หมายความว่าพระพุทธศาสนานั้นเขายกว่าวัดกู่เสี้ยวก็คือวัดกู่เสี้ยวไม่เกี่ยวข้องพันธะใดๆทั้งสิ้นกับวัดเชียงราย
ครับ อืม อ่า
นี่ที่โยมเห็นคือแม่น้ำน่าน
แม่น้ำน่านอ๋อ
คุ้งน้ำโน้นจนไปถึงคุ้งน้ำโน้นติด
ครับ
เขตพระราชฐาน
ใช่อ่าครับ
ที่พักของสมเด็จพระเทพท่าน
ครับเมื่อกี้ผมเข้ามาก็คุณแม่บอกว่า เออเป็นเป็นพระตำหนักใช่ไหมเรียกว่าพระตำหนัก
พระตำหนักธงน้อยคือ
ครับ
เป็นตรงนั้นที่รั้วปิดกั้นตรงนั้น
ครับ
เขาเรียกว่าเขตพระราชฐาน
ครับ
แล้วที่โยมเห็นว่า ตรงนี้คือ ทางเสด็จพระดำเนินออกพระกำลัง
อ๋อ
ของสมเด็จพระเทพ ที่เราเห็นสีแดงจางๆอยู่ตรงกลางถนนนี่คือ
ครับ เส้นทางเสด็จ
เส้นทางเสด็จของสมเด็จพระเทพเสด็จพระดำเนิน้ในออกพระกำลังในตอนเย็นตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสองทุ่มโดยประมาณ
พระราชดำเนินโอ เป็น พระองค์ท่านเสด็จมาที่นี่บ่อย
เสด็จมาทุกปี
อ
ปีหนึ่งก็
ื ม
อาทิตย์หนึ่งเป็นประมาณ
งั้นงั้นทางวัดก็ได้รับเสด็จตลอดท่านจะ
ทางวัดก็
เสด็จพระราชดำเนินมาผ่านทางนี้
ครั้งแรกที่ท่านมาก็ ตำรวจทหารก็ข้าวกุลีกุจอในวัดบอกห้ามพระสวดมนต์ห้ามนู่นห้ามนี่
อ๋อ
ญาติโยมก็ห้ามมาทำบุญทีนี้
ครับ
รู้ถึงพระเนตรพระกันก็เลยบอกว่าวัดน่ะเกิดก่อนพระตำหนัก
<laughs>
วัดอยู่ก่อนพระตำหนักก็
ใช่เป็นพระเมตตา
พระพระสงฆ์อยู่ยังไงก็ ให้พระสงฆ์
ใช่
ปฏิบัติกิจตามปกติอย่างนี้
ตามปกติใช่ใช่ใช่
ใช่ ทีนี้ก็ท่านเจ้าวาดก็ได้รับความเมตตาอย่างสูงทรงพระกรุณาโปรดให้ เข้าเฝ้าทุกครั้งที่
ครับ
พระองค์เสด็จพระดำเนินมาที่จังหวัดน่าน
อ๋อ บรรยากาศดีมากเลยฮะผมสงบเงียบเมื่อกี้พอผมเดินผ่านประตูออกมาปุ๊บเย็นสบายเลย
วัดนี้เป็นวัดที่ตั้งอยู่อำเภอเมือง จังหวัดน่าน
ครับ
แต่ว่าอยู่ในชานเมืองระยะห่างจากอำเภอเมืองตัวเมืองน่านถึงวัดกู่เสี้ยวระยะทางสี่กิโลถ้าพูดภาษาชาวบ้านภาษาภาคกลางเขาก็บอกว่าชานเมือง
ครับ
แต่ว่าอยู่ในอำเภอเมืองก็มีลักษณะที่ว่าหนึ่งดูวิถีชีวิตชาวบ้านเขาก่อกองไฟ
อ่าครับ ใช่ ฮะฮะฮะ
มีเรือหาปลา
ฮะ
คุ้งน้ำนี้หน้าวัดตั้งแต่ ต้นไม้ต้นนี้ จนไปถึงเขตของพระราชฐานเขาเรียกว่า
อ๋อคุ้งน้ำเป็นทางโค้งเป็นโค้งน้ำ
ใช่เขาเรียกว่าคุ้งน้ำนู้นจนถึงคุ้งน้ำใต้เป็นเขตอภัยทาน
คุ้งน้ำ โอ้ใช่แล้ว
หมายความว่าชาวบ้าน
หน้าวัด
หน้าวัดนี้คือหาปลาไม่ได้
ครับ
ถ้าฟากนู้นคือให้ชาวบ้านหาปลาได้
ฝั่งนู้น
ใช่
อืม
ก็หมายความว่าคนละครึ่งทาง
ก็ก็คือจังหวัดน่านอยู่นะทางนู้นยังเป็นจังหวัดน่านอยู่
อันนั้นก็เป็นยังจังหวัดน่านเขาเรียกว่าเขตอำเภอภูเพียง
ใช่ครับครับ ใช่เมื่อกี้ผมไปพระธาตุ
พระธาตุแช่แห้งต้องข้ามน้ำสะพานไปพัฒนาภาคเหนือเขาเรียกว่า
ใช่ ครับ ใช่อ่าอ่า
เขตอำเภอภูเพียง
เห็นภาพแล้วเห็นภาพแล้วเห็นภาพเห็นภาพแล้ว
เห็นภาพหรือยัง เขาใช้แม่น้ำแบ่งแยกโซนกัน้
ใช่โอ ครับ
อ่าเนี่ย
เมื่อกี้ก็ข้ามแม่น้ำแล้วก็มา
อันนี้เขาเรียกว่า อ่า แม่น้ำน่านแบ่งแยก พระธาตุแช่แห้งคือเขตอำเภอภูเพียง
ครับ
แม่น้ำสายในเมืองเขาเรียกว่าเขตพระธาตุช้างค้ำคือพระธาตุในเมือง
อืม ฮะ
แต่ว่าหัวใจหลักนั้นคือพระธาตุพระบรมธาตุเจ้าแช่แห้ง
ครับ
เป็นศูนย์หล่อรวมจิตใจของชาวจังหวัดน่านเขาเรียกว่าพระบรมธาตุเจ้าแช่แห้ง
อืม อืมผมนึกภาพสมัยโบราณนะที่ เอ่อ พระอาจารย์บอกว่า นี่คือถนน ผมยังนึกว่าถ้าเมื่อกี้มาจากแช่แห้งมาทางนี้ใกล้กว่านะ
ใกล้กว่า
ใกล้กว่าขับรถนะ
ใกล้กว่า
<laughs> ใช่ไหมฮะจากวัดพระธาตุแช่แห้งถ้ามาถ้ามาทางเรือนี่ใกล้นะมาขึ้นตรงนี้ <laughs> อ่า
เดิมทีนั้นซากปรักหักพังที่โยมเห็นอยู่นั้นมีแค่นั้นแล้วไม่ได้มีมากนี่ครูบาเคท่านก็มาสร้างวิหารหลังนี้ขึ้นสร้างกุฏิขึ้นสร้างเจดีย์ขึ้น
ครับ ครับ อ่า อ๋อ ครับ
ที่เหลือเหลือให้เราได้เห็นก็มีซากปรักหักพังจาก
งั้น
ต้นโพต้นนี้
งั้นงั้นไปไปไปดูเมื่อกี้ยังยังไม่ทันดูซากปรักหักพัง
อ่า
อ่าไปดู อ่า พระอาจารย์พาพาผม ดูบริเวณของวัดกู่เสี้ยว ซึ่งผมว่า สงบ ร่มเย็น อ๋อนี่นี่นี่คือ เอ่อถ้าผมไปอยุธยาหรือไป โบราณสถานที่อื่นเนี่ยเขาจะมีภาพภาพเขาเรียกว่าภาพ ภาพสันนิษฐาน ว่า
อืมน่าจะเป็น
น่าจะเป็นรูปแบบไหนยังไงนะฮะ
อ่า
นี่นี่เราก็นึกภาพไม่ออกแต่ว่ารู้ว่าเนี่ยคือ พื้นที่เป็นพระอุโบสถแน่
คือ คือที่นี่มาเห็นปุ๊บ คือไม่ต้องสันนิษฐานเลย
ครับ
ดูภาพปุ๊บรู้เลยว่าลักษณะวิหารตั้งผินหน้าไปทางทิศตะวันออกมีท่านฐานชุกชีที่เป็นหลักฐานเอียงๆอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
มีพระประธาน
ขึ้นขึ้น
ตรงนี้ก็คืออาสนะสงฆ์ที่พระสงฆ์ใช้ประกอบพิธีทางศาสนา
อ๋อขึ้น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 ไปดูใกล้พระพระพระพุทธรูป
ได้ได้
ใกล้ๆได้ไหมครับเป็นเป็นศิลปะของทางล้านนาใช่ไหมที่ว่าองค์องค์พระจะต้องอยู่ใน ในในใน
ในซุ้ม
ในซุ้มใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่อยู่ในซุ้ม
เอ่อเพราะผมไปอย่างเช่นวัดพระธาตุลำปางหลวง
ก็อยู่ในซุ้ม
ก็จะอยู่ในซุ้มอ่านี่นี่ครับนี่
นี่ดูได้เลยว่านี่คือซากปรักหักพังเดิมที่ยังปรากฏหลักฐานแน่ชัดเป็นร้อยกว่าปี
เป็นร้อยปีเนาะ ครับ
นี่ก็คือซากเดิม ซึ่งกรมศิลป์เพียงแค่บูรณะไม่เท่าไหร่
ครับ เดี๋ยวให้เพื่อนไปดูอันนี้พระพระอาทิตย์ส่องมาทางนี้นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ากล้องจะบันทึกภาพได้ชัดเจนหรือไม่นะครับ น่าน่าจะชัดเจนกราบนมัสการไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆครับ <laughs> ครับ
นี่คือซากปรักหักพังดูลักษณะแล้วคือเขาเรียกว่าพระอยู่ในสถูป
ครับ
พระอยู่ในสถูปในโบราณ
ครับ
ก็เป็นการรักษาพระพุทธรูปไม่ให้คนมาขโมยหรือว่าสมัยโบราณตัดแขนตัดคอท่านไปอย่างเงี้ย
ใช่ ฮะ ผมว่าถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยป่านนี้ไม่อยู่แล้วไม่ไม่เราไม่เห็นละเราไม่เห็นละ
โดน โจรกรรมแน่นอน อ่า นี่เขาเรียกว่า เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณที่ชาญฉลาดเอาพระไว้ในข้างในแล้วไม่สามารถที่จะออกได้เพราะว่าช่องทางเพียงแค่เล็กๆแคบนิดเดียว
ครับ อืม แค่นี้เลยเองแค่นี้เลย
นี่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านโยมมาอยู่ทางนี้ก็ได้มันร้อน
ครับ ครับ
แล้วก็นี่คือการสร้างของท่านครูบาเจ้าเคเป็นพระธาตุองค์แรก เขาเรียกว่าพระธาตุเจ้าชัยชนะวัดศรีกู่เสี้ยว
อืมที่เขียนที่เขียนไว้ตรงหน้าประตูเมื่อกี้ผมก็อ่าน
จังหวัดน่าน ใช่นั่นคือบานประตู แล้วก็โยมผิด
แต่แต่อันนี้ก็ก็ก็เก่าแก่ไหมครับ
ไม่เก่าแก่นี้สร้างในสมัยที่ท่าน เป็นสมภารรักษาการที่นี่
อ๋อครับแต่ศิลปะ
ศิลปะ บรมธาตุชัยยา
ครับ
บรมธาตุชัยยาแล้วก็หันไปข้างหลังนี่
บรมธาตุชัยยาก็คือทางใต้
ทางใต้
อ๋อ
เพราะพระเพราะว่าพระอาจารย์ท่านนับถือหลวงพ่อพุทธทาส
ครับ
นับถือหลวงพ่อพุทธทาสนี่คือโวสถแบบล้านนา
สังเกตว่าผมจะเห็นจะบนยอดจะมีนี่คือศิลปะ
ใช่ ศิลปะแบบล้านนาซึ่งภาคกลางไม่มี
แบบล้านนาจะ ใช่ครับใช่ครับจะไม่เหมือน
แล้วอุโบสถจะเตี้ยๆแบบนี้
อืม
อ่าแต่ว่า อุโบสถจะมีซี่คือกันโจรกันขโมยข้าวแต่ข้างในเป็นหน้าต่าง
ครับ ครับ
นี่เขาเรียกว่าอุโบสถแบบล้านนาที่ท่านครูบาเคท่านสร้างขึ้นมา
อืม ครับ
นี่คือบรรยากาศของวัด
พื้นที่ก็ไม่ใหญ่เนาะก็ก็ประมาณ
พื้นที่เพียงแค่ไร่เศษ
ไร่เศษ
อ่าโอเคนะครับเนาะ
อ่า ครับ
ไปดูทางนี้หน่อยเอาไป
ผมเห็นเมื่อกี้เข้ามาผมเห็นว่า
แหล่งท่องเที่ยว
คุณแม่บอกว่ามีพิพิธภัณฑ์เรือ
อ่าพิพิธภัณฑ์เรืออยู่ด้านนอก
ก็เป็นของทางวัด
เป็นของวัดเรือทั้งหมดของวัดกู่เสี้ยวที่ครูบาอุปถัมภ์อยู่มีทั้งหมดสิบเจ็ดลำ
ครับ
มีทั้งเรือเล็กเรือใหญ่เรือกลาง
อืม
มีทั้งหมด
เรือแข่งเนี่ยนะฮะ
เรือแข่งในจังหวัดน่าน
อ๋อ
จังหวัดน่านจังหวัดเดียวที่มีพระคุณเจ้าเป็นหัวเรือโขนหัวเรือสนับสนุนในการ
อืม
อ่าแข่งขันเรือ
แข่งขันเรือ
ใช่เพราะว่า
ใช่
เงินที่จะหล่อเลี้ยงมาในการพายเรือนี่ยาก
ครับ อ่างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูในส่วนของที่เป็นพิพิธภัณฑ์เรือนะครับ
อ่าเขาเจริญพร
งานนี้ก็รบกวนแล้วก็กราบขอบพระคุณ ในความเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างยิ่งครับช่องโดโด้พาเที่ยวก็ได้รับความรู้ครับครับครับผมครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับ
อาจารย์ มาถ่ายเลย
เรามาในส่วนของด้านหน้าของวัดกู่เสี้ยวครับ กำลังจะขึ้นมาที่พิพิธภัณฑ์ อันสวยงาม นะครับ
สวยงามมาก
โอ้
นี่ยายยังไม่เคยเห็นนะยายอยู่น่านอยู่นาผายายยังไม่เคยเห็น วันนี้พาคนกรุงเทพ
ตรง ตรงตรงตรงนี้เรียกว่าพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมครับ
อันนี้ทำเป็นหอพระพิพิธภัณฑ์
อาจารย์ อ๋อเป็นหอพระ ครับ
เพราะว่ากำลังมันก่อสร้างอยู่รวบรวมวัตถุโบราณ
อ๋อ ข้างในนี่คือวัตถุโบราณทั้งสิ้น
ใช่ แต่ข้างรอบนอกนี่ไม่ใช่สั่งทำใหม่
อ๋อ อ่า
แต่เป็นพระพุทธรูปนี่
พระพุทธรูปด้านในนี่คือวัตถุโบราณ
วัตถุโบราณ
ครับ เราขึ้นมาดูกันครับ
อาจารย์ขึ้นไปเลย
ได้ยินเสียงนี่ก็เหมือนกับกำลังกำลังกำลังพัฒนา กำลัง ทำให้สวยงามแต่อาคารเก่าแก่ไหมครับอาจารย์ครับ
อาคารนี้ไม่เก่าแก่ออกแบบเป็นศิลปะ
ครับ
แบบทำแบบดั้งเดิม
อืม
ดูเหมือนสมมติว่าเป็นอาคารที่สร้างนานแล้ว
อ๋อ ใช่ผมเข้ามาก็ดู อ่าเป็น โบราณนะครับนี่ เป็นหอพระ เราก็ ไม่ทราบประวัติ ความเป็นมานะครับแต่พระอาจารย์บอกว่าเป็น ของเก่าแก่โบราณทั้งทั้งสิ้นนะครับ นะครับ
เราไม่ต้องไปไกลนะ
ก็ ให้เพื่อนๆ
แค่นี้
กราบขอพรนะครับ พระอาจารย์ก็เข้ามาเปิดไฟเปิด <laughs> เนี่ยฮะ ก็พาเพื่อนๆชมทางด้านข้างก็เป็นพระพุทธรูปโบราณ นะฮะเป็นองค์พระนอน
มาแต่ก่อน ยายมาปีนึงแต่ต้นปีเคยมีตรงนี้ยายยังไม่เคยเห็น
น่าจะเป็น <laughs> อาสนะของท่าน
ตอน ลุงยังไม่เสียนะลุงพาอะไรนะ มาขึ้นมา ยายยังไม่
นี่ครับเป็นหอพระรวบรวม พระพุทธรูปเก่าแก่ เป็นบุญวาสนาของช่องโดโด้พาเที่ยวครับ ได้รับอนุญาตให้เข้ามา เผยแพร่ให้เพื่อนๆ ก็ตอนนี้ช่องโดโด้พาเที่ยวอยู่ที่วัดกู่เสี้ยวนะครับ อยู่ที่วัดกู่เสี้ยว ที่ อำเภอเมือง จังหวัดน่าน นะครับ ศิลปะ พุทธลักษณะที่สวยสดงดงามครับ ผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับ <laughs> เอฟ ซี ผู้รู้ ก็ อาจจะคอมเมนต์ มาบอกนะครับว่า สิ่งที่เห็นนี่คือให้ความรู้ สิ่งที่เห็นนี่คือเอ่อเป็น ลักษณะที่โบราณ คือในยุคไหนยังไงนะครับนี่ครับ โอ้ เก่าแก่สวยงามมากครับ
โอ้ต้องไปสร้างหลายที่ถ้าสร้างที่เดียวเสร็จเป็นไร
แกมีวัด
อืม
ที่นะ ตรงข้ามหลายแม่น้ำเนาะ
ไปสร้างอยู่ สามสี่ที่
โอ
แล้วก็มาเสียปัจจัยเยอะก็คือตอนซื้อที่ดินมอบไปทำเรือเรือ
้ ครับ
ตรงนี้กับตรงนี้พอมาซื้อไว้เป็นของวัด
อ๋อแล้ว
เพราะวัดนี้ไม่มีคณะกรรมการ
ครับ แล้ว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 ตรงเรือนี่ก็ของของของพระ
อาจารย์
ใช่ของอาตมา
อาจารย์ของ ครับ
อาจารย์ เราบริจาคนี้ไว้ตรงไหนดี
เอาเดี๋ยวไปใส่ตรงตู้เครื่องบวชก็ได้
ครับครับ
อ่า
เพราะว่าจะบวชให้เด็กตอนมีนาอยู่
อืมครับ ไป ไปไปไปดูเรือนะไปดูเรือ ก็เป็นด้านนอก เอ่อรอบนอกนะฮะของของ ที่อยู่ รอบ หอพระนะครับ แต่นี้พระอาจารย์บอกว่าเป็นเป็นเป็นของใหม่ไม่ใช่ของเก่า อืม เนี่ยก็ให้เห็นบริเวณภายนอกของหอพระนะครับ ของวัดกู่เสี้ยว จะย้อนแสงเดี๋ยวมาดูด้านด้านหน้านั่นก็คือพิพิธภัณฑ์เรือฮะ และส่วนนี้ก็ยังมีการก่อสร้างอยู่ครับ เราเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์เรือครับ แล้วก็ ทำสถานที่บรรยากาศแบบเก่าๆนะครับ ตรงนี้เป็นกองฟืนใช่ไหมครับคุณแม่ เป็นกองฟืน ทำเป็นกองฟืนเอาไว้
แต่คงเป็นท่อนไม้สักแกเอาไว้แกะสลัก
อ๋อไว้แกะสลักอะไรต่างๆคือเหมือนกับเป็นที่สถานที่เก็บเก็บไม้
เก็บไม้แกะสลัก
เก็บไม้ ซึ่งเป็นเป็นไม้มีค่าเป็นไม้อย่างดีทั้งนั้นนี่ครับ
เข้าไปได้ก็ลูก
อืม
เข้าไปได้ก็
อ่า นี่ก็เป็นศิลปะเกวียน เป็นเกวียนของ ของทาง
วัดบ้านเสี้ยว
ทางเหนือนะฮะ
ชื่อเรือ
อืม
คอนแม่ประนอม
โอ้เรือทำไมไหลลำจังเลยแม่
เป็นชื่อเป็นชื่ออะไรขุนศึกพระเนตรอะไร
อ๋อ เรือเยอะแยะเลยครับแข่งจริงๆเลยใช่ไหมครับแม่
จริง นี้คงจะเป็นยี่สิบกว่าฝีพายหรือว่าสามสิบฝีพายนะ
อืม ครับ อืม นี่ครับ
มีเป็นชื่อเป็นชื่อ
เคยเคยลงสนามแข่งแล้วทั้งนั้นใช่ไหมฮะ
แม่บัวไหล
อืม แล้วก็มีเรือเล็กเรือแต่ว่าเป็นเรือศิลปะทางทางเหนือทางนี้นะครับ อันนี้คือเรือแข่ง แล้วก็ที่เห็นตรงนี้คือที่เห็นด้านบนนี่คือหัวเรือใช่ไหมครับแม่ อ่านี่อันนี้ครับหัวเรือเขาก็เอายกขึ้นมาไว้ตรงนี้ หัวเรือเป็นรูป รูปอะไรล่ะมังกรหรือเปล่าถ้าผมพูดผิดก็เพื่อนๆที่เป็นชาวล้านนาก็ช่วยบอกด้วยนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นร่องรอยของการ เอ่อ กราบไหว้แม่ย่านาง อันนี้ก็ เรือลักษณะน่าจะเป็นเรือของเรือเรือเสด็จ เรื่องเรือก็คงจะมีเกี่ยวกับเรื่องของแม่ย่านางนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นศาล แม่ย่านางเนาะผมเดาเอาเองนะฮะ เพราะว่าคำว่าเรือก็น่าจะมีแม่ย่านางนะครับ อืม อลังการมากครับ ได้เห็นเรือ แบบประเภทที่ฝีพายเป็นร้อยๆนะฮะ ที่มี มีเขียนว่า เรือสาวเชียงรายแม่บัวไหล สาวบัวแก้วอืม เรือเยอะมาก เดี๋ยวมาดูป้ายด้านหน้านี่ครับตั้งชื่อขุนศึกพระนเรศ อ๋อนี่ครับ ยาวยาวมากเลยครับเพื่อนๆดูนะฮะยาวกว่าเรือลำอื่นๆนะครับ เรือขุนศึกพระนเรศ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยครับยาวหรือว่ายาวเท่ากับ บริเวณ เอ่อโรงเก็บเลยนะครับ อืม หางเรือยาวไปสุดเลยนู่นนะครับ ยาวเท่ากับโรงเก็บเลยครับลำนี้ใหญ่มากครับ มันก็เป็นบริเวณ ด้านหน้าโรงเก็บเรือนะครับ อย่างนั้นก็ สำหรับ การพามา วัด กู่เสี้ยวนะ <laughs> อันนี้ก็ต้องเรียกใหม่ไม่ใช่วัดเชียงรายนะฮะ แต่วัดกู่เสี้ยวอยู่บ้านเชียงรายนะครับตามที่พระอาจารย์ได้บอก นะครับแล้วก็เป็นพุทธสถานพระธาตุเจ้าชัยชนะ นั่นก็คงเท่านี้นะครับโดโดได้ยินเสียงตอกก็แก๊กก็แก๊กก็เลยก็เลย มีอาการหน่อย <laughs> แต่ก็ก็ต้องต้องพยายาม นี่ครับแล้วก็เห็นกำแพงนี่คือ
เป็นสำนักของพระเทพ
อ่าเป็นเป็นพระตำหนัก
พระตำหนักของพระเทพ
ใช่ไหมอ่าเนี่ยครับแล้วก็ด้านหลังตรงนั้นสุดรั้วนั่นก็เป็นแม่น้ำน่าน
เป็น เป็นที่ออกกำลังกายเดินของพระเทพ
ครับ ครับเมื่อกี้พระอาจารย์ก็บอกแล้ว
ปีปีหนึ่งพระเทพต้องมาสองครั้งมาออกกำลังกาย
ครับ อ่าครับ งั้นก็คงเท่านี้นะคลิปนี้นะ ขอบพระคุณแม่จันทรมากครับที่ให้ความที่พามานะแล้วก็ได้ความรู้เป็นอย่างยิ่งครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวก็คงเท่านี้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับ เพลย์ลิสต์ เที่ยวน่านนี่นะครับ